เกี่ยวกับการตั้งชื่อบน Facebook ทำไมเปลี่ยนไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยจะเปลี่ยนกลับเป็นอีกชื่อหนึ่งทำไมเปลี่ยนไม่ได้นะครับวันนี้ครับเพื่อนๆผมก็มีวิธีการเปลี่ยนชื่อ และก็เทคนิคการตั้งชื่อยังไงให้ Facebook ของเราเนี่ยปลอดภัยยิ่งขึ้นครับ มีปัญหาไหม มีปัญหาหรือเปล่า <laughs> สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel เพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานมือถือ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกผมได้ครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลแล้วก็มาทำคลิปแนะนำแบบนี้กันอีกเช่นเคยครับย้ำนะครับปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานมือถือ <laughs> วันนี้ครับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการตั้งชื่อบน Facebook ทำไมเปลี่ยนไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยจะเปลี่ยนกลับเป็นอีกชื่อหนึ่งทำไมเปลี่ยนไม่ได้นะครับวันนี้ครับเพื่อนๆผมก็มีวิธีการเปลี่ยนชื่อ และก็เทคนิคการตั้งชื่อยังไงให้ Facebook ของเราเนี่ยปลอดภัยยิ่งขึ้นครับสำหรับก่อนอื่นเลยครับเพื่อนๆใครที่เปลี่ยนชื่อบน Facebook ไปแล้วครับ ถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนไปครบ 60 วันเนี่ยเราสามารถจะเปลี่ยนชื่อใหม่ได้แต่ถ้ายังไม่ครบ 60 วัน เราไม่สามารถจะเปลี่ยนชื่อใหม่ได้นั่นเองหรือว่า 2 เดือนเนาะ2เดือนเปลี่ยนครั้ง 2 เดือนเปลี่ยนครั้งนั่นเองสำหรับใครที่เปลี่ยนชื่อครับตอนนี้เนี่ย Facebook เขาก็มีวิธีการเปลี่ยนชื่อแบบง่ายๆครับผมซึ่งอัปเดตใหม่ล่าสุดตอนนี้เลยนะครับก่อนอื่นครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Facebook เลยครับซึ่งวิธีนี้ก็สามารถที่จะทำได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยเนาะก็ให้เพื่อนๆครับติ๊กมาที่เมนู หรือว่าขีด 3 ขีดที่อยู่ด้านล่างสำหรับ iOS ขีด 3 ขีดที่อยู่ด้านบนสำหรับ Android นะครับก็ติ๊กเข้าไปเลย แล้วหลังจากนั้นครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างครับ ดูตรงนี้เลยการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับเพื่อนๆติ๊กเข้าไปเลยครับแล้วหลังจากนั้นให้เพื่อนๆติ๊กมาตรงที่การตั้งค่าอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลบัญชีครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆติ๊กเข้าไปเลยครับ นี่เขาก็จะมีเป็นหัวข้อแรกเลยครับว่าชื่อ ก็ให้เพื่อนๆติ๊กไปเลยครับ ตรงนี้แหละครับเราสามารถที่จะใส่ชื่อของเราไปเลยก็ได้นะครับผมก็ให้เพื่อนๆใส่ชื่อไปเลยครับปึ๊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 บแล้วก็หลังจากนั้นให้เพื่อนๆตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ครับ นี่ แล้วก็เขาให้เรานะครับผมป้อนรหัสผ่านครับเมื่อเราป้อนรหัสผ่านปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเราก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลงครับแต่แค่นี้ครับ Facebook ของเราก็จะถูกเปลี่ยนชื่อให้อัตโนมัติเลย และก็หลังจากนั้นอีก 30 วัน ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนชื่อใหม่ก็สามารถจะเปลี่ยนชื่อได้ครับแต่ผมก็มีเทคนิคในการตั้งชื่อให้ Facebook ของเราเนี่ยปลอดภัยนะครับผมนั่นก็คือแนะนำว่าให้เพื่อนๆครับตั้งชื่อให้ตรงกับบัตรประจำตัวประชาชนของเพื่อนๆครับถามว่าทำไมถึงต้องตั้งชื่อแบบนั้นเพราะว่าถ้าสมมติเวลา Facebook ของเพื่อนๆเนี่ยมีปัญหาโดนแฮ็กโดนบล็อกอะไรต่างๆเราไม่สามารถเข้าใช้ Facebook ได้ รหัส Facebook ของเราโดนเปลี่ยนอะไรแบบนี้เราสามารถที่จะกู้คืนกลับมาได้ โดยการยืนยันบัตรประจำตัวประชาชนของเราครับให้ทาง Facebook เนี่ยเขาได้ตรวจสอบว่าเฮ้ยเนี่ยเฟซนี้เป็นของเราจริงๆเราก็สามารถจะดึง Facebook กลับมาได้ครับซึ่งถ้าสมมุติว่าชื่อของเพื่อนๆเป็นชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับแล้วเราให้บัตรประจำตัวประชาชนไปชื่อมันก็ไม่ตรงกันอีกใช่ไหมครับแต่ถ้าเราตั้งชื่อให้ตรงกันชื่อเราตรงรูปเราตรงเราก็สามารถที่จะดึง Facebook ของเรากลับมาใช้งานได้แบบง่ายๆเลยครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการเปลี่ยนชื่อแบบง่ายๆแล้วก็การตั้งชื่อยังไงให้ Facebook ของเราเนี่ยปลอดภัยยิ่งขึ้นสำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานมือถือหรือว่าปัญหาอะไรต่างๆหรือว่าตั้งค่าแล้วเจอปัญหาอะไรก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยแล้วก็เพื่อนๆนะครับอย่าลืมบอกระบุชื่อรุ่นมือถือของเพื่อนๆมาด้วยนะครับเพราะมือถือแต่ละรุ่นเนี่ยการแก้ปัญหาก็อาจจะแตกต่างกันไปครับสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆต้องการจะซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่งแนะนำครับตรงไปที่ J9 ทุกสาขาหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line @J9Phone Facebook J9 Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ